สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ <laughs> วันนี้นะครับมีลูกค้าจากอำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมได้มาซื้อเครื่อง อ่ายนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับผม นี่นะครับ แถมกุญแจให้สองลูกนะครับ รุ่นนี้ เครื่องยนต์ก็ มีมอกรับรองครับ นี่ก็ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ เขียนไว้เลยนะครับ
แล้วถ้าหากว่าถ่ายน้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนสองลิตรครึ่งนะครับ
ไทยแลนด์นะครับตัวนี้ ก็มี รับประกัน
สองลิตรครึ่ง
รับประกันคุณภาพสองปีเต็มนะครับตัวนี้
แล้วเติมใส่กรองอากาศให้แล้ว
แล้วก็มีเบอร์ service ให้นะครับ
มี กองแห้งหรือกองเปียก
เวลาเครื่องยนต์มีปัญหาก็โทรเข้าเบอร์นี้นะครับ
กองเปียกครับเราทิ้งไม่ได้
ช่างก็จะออกไปดูให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องเติม น้ำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องกันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับผม เร่งๆให้มันเสมอมึง เอาเบาๆเบาๆให้เอา โอเคครับ
เองลากเก็บครับ
นี่ก็ ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่ครับลูกค้า
เวลาชาร์จเครื่องมันต้องถอดแบตออกมาชาร์จ
นี่ครับรถลูกค้า
ใช่ไหม
มารับเองจากอำเภอพิมายนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับผม ราคาเครื่องยนต์ก็
หรือว่ามันชาร์จจากเครื่องได้
สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท
มันน่าจะชาร์จจากเครื่องได้
ราคาก็รวมจัดส่งนะครับ รวมจัดส่งแต่ถ้ามารับหน้าร้านก็ลดให้อีก
เพราะว่าถ้าเรา ถอดออกเกิดไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาต้องไปถอดกลางทุ่งนาเอามาชาร์จก่อนเกิดสตาร์ทไม่ได้
ได้อีกเครื่องได้อีกนิดหน่อยนะครับผม นะครับ
คือมันก็หมุนได้อยู่แต่ว่าเกิดว่าเราต้องการจะสตาร์ทเอาล่ะ
ลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้า
ผู้หญิงสูง
ศูนย์เก้าสี่
ต้อง
ต้อง
เอาแบบไว้อยู่นู่นก็ได้ครับ
สี่หกเก้าเก้าสองสองสี่ครับ
ครับนั่นแหละแต่ว่ามันจะสตาร์ทได้ไหมล่ะเพราะไว้นานๆหลายวันเนี่ยถ้าแบตแบตอาจจะหมด
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้า ครับ
ไฟอย่างเงี้ยมันจะสตาร์ทไม่ได้
เราถอดออกได้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ
หากเราใส่
ใช่ใช่ถอดถอดได้
ของไอของเราทำรูหลวไว้
รับประกันสองปีนะครับ เครื่องผลิตที่ประเทศไทยนะครับตัวนี้
ใช่ใช่
เวเวลาเราถอด
สินค้าขายดีนะครับ
เข้าใจเข้าใจอยู่แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จะถามว่ามัน